สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green อันนี้ ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวจะพามาดู ว่าเป็นเครื่องอะไร เครื่องไมคโครเลยนี่ช่างเก่งครับ อันนี้ 4BG1
เอาไปสิ
อันนี้ 4BG1
ห้องน้ำอ่ะ
ไปเข้าห้องน้ำไปเดี๋ยวจะพามาดูฝามันเลย ที่ว่าเป็นอะไรนะต้องเป็นรหัสเดียวกัน
เขาบอกว่ามีประเด็นดราม่าตรงฝา
ประเด็นดราม่าตกค้าง นี่ครับตรงนี้
ทำไม
อันนี้จะเป็น
มันต้องเป็นยังไง
4BD นะ เนี่ย 4BD-1 มันจะคนละรหัส อันนี้เขาเรียกฝาบนบ่
ฝาสูบ
ฝา
อันนี้อะไร
คอท่อน้ำ
ไม่ใช่ไอ้ฝาเนี่ยฝาท่อนบนเนี่ยเขาเรียกอะไร
ฝาสูบ
ฝาวาล์วฝาสูบ
ฝาสูบอันนี้คือฝาวาล์วอันนี้คือฝาสูบ
อ๋อ และไอ้ตัวข้างล่าง
ฝาเสื้อสูบ
เสื้อสูบ
อันนี้ฝาหน้าเครื่อง
อ๋อฝาหน้าเครื่อง
อันนี้เสื้อสูบ คำนี้ตั้งหมดเลย
โอ้ยต้องแปลงเยอะเลย ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าแต่ช่างเก่งบอกว่าโอเคไม่มีปัญหา
ช่างเก่งอีกแล้ว
นี่ช่างเก่งอีกแล้ว <laughs> ช่างเก่งว่าไม่มีรอยแกะครับมาจาก ไม่มีรอยแกะเลยเนาะ เนี่ย
ยังตั้งแต่เขาทาสีมาก็ยังไม่ได้แกะ
ยัง ตั้งแต่ทาสีมาก็ ไม่มีรอยแกะเลยครับ ไอ้ท่อตัวนี้เรา น่าจะถอดออกเลย
ดูพวกนี้มันเป็นแบบ
ไม่เราถอดตัวนี้ออกเลยเนี่ย
ไอ ตัวที่เขาฟิตมาใหม่เนี่ย
โดนกระจกแน่นอนเลย
มันเป็นน็อตอย่างนี้กันน็อตแบบเนี้ยน็อตหกเหลี่ยมเอ้ยน็อต12เหลี่ยม
อ๋อ ครับ
ที่ตัว200,000
เออ น็อต 12เหลี่ยม
แต่
นี่
เหมือนกัน
ที่เราดูทั่วไปมันจะเป็นน็อตหกเหลี่ยมพวก
เทอร์โบครับ
เออ
ธรรมดาน็อต ธรรมดาทั่วไป
ครับ
เนี่ยตัวนี้เป็นน็อต12เหลี่ยม ตัว 200,000ก็ 12
ไอ้น็อตฝาสูบ
อ๋อไอ้ที่ไอ้200,000ว่านั่นนะ
ก็12เหลี่ยม ไอ้นี่ก็ 12เหลี่ยม
อ๋อ ไอ้น็อตตรงนี้ใช่ไหม
แข็งอ่ะฝาแท้มันจะเป็นปั๊มใหญ่เลยตัวพิมพ์ใหญ่ขึ้นมาเลยไอ้นู่นมันตัวแบบยิกยิกน้อยๆอ่ะ
อ๋อ ตัวเล็กๆอ่ะของปลอมของเทียม
ชัดมั่งชัดมั่งไม่ชัดมั่งฝาจีนอ่ะ
อันเนี้ยแท้แน่นอน
ผมก็ดูไม่เป็นเนี่ย
เอ๊ะทำไมจะไม่เป็นเนาะมาถึงขนาดนี้แล้ว
เอ๊ะ อันนี้มันก็คง
<laughs> เนี่ย
เชื่อมแปลงยึดของเดิมน่าจะเป็นพวกมอเตอร์พวกอะไรเนี่ยนะแล้วก็แปลงมา
ครับครับฮะ ว่าอะไร
ยังไง
ไม่ว่าอะไรเนาะ
เอาเคลียร์เอ้ยกูก็บี้ซะเฉยเลยเอา
นะ อะไร
บัตรจอด
อ๋อ
ว่าอะไร
แล้วก็ขยับทิ้ง
ฮะ
นี่200นะเนี่ย
ฮะ
เกิน200นะไม่เกินบัตรอ่ะ
ใช่
ว่าอะไร
ก็ว่าอยู่เอาสีดำไปมันไม่ถูกโฉลก พอสีเขียวปุ๊บ
เออ
ใช่ไป
สีเขียว
อันนี้ดำกรีน <laughs> ถูกโฉลกแน่นอน
เออ เออผมนึกถึงว่าอะไรนะ หรือใครว่าให้พ่นเครื่องเป็นสีเขียวเลย
นี่แหละถูกแล้ว
พ่นเครื่องใช่ไหม
ทำไมพ่นสีเทาพ่นสีเขียวเลย
เออพ่นสีเขียวเลย
อันนี้ไม่ต้องพ่นเลย
เออเป็นสีเขียวอยู่แล้ว
ไปหากินข้าว ไป 3แล้วครับ
ถ้าต้องเอาคันนี้ไปเฮ็ดสีเขียวเนาะ
ใช่ เอาไปเฮ็ดเลย
เดี๋ยว
ทำสีเขียวโอ้ดูพระเจ้า โอ้ยโคตรแรงอ่ะคันนี้ จากตันวะนี่ กี่ตันวะเนี่ย
ซุ่มหล่อครับหล่อมันมาซ้ำกันวะ
กระบะลอย กระบะทาทา
ใส่ไว้นานแล้วนะนี่
นานแล้ว อ่ะเราไปกินข้าวกันครับ
ซีบายเซน
ตรงนี้จะเป็น เชียงกง บางนา
ไม่ใช่ครับ
ใช่ไหม
บางนาเชียงกง
บางนาเชียงกง
ไม่ใช่ครับเชียงกงบางนา
เชียงกงบางนา
ไม่ใช่ครับ
บางนาเชียงกง
ไม่ใช่ครับ
เยอะแยะเลยครับใครสนใจก็มาเที่ยว หาซื้อได้ครับ อะไหล่รถ เยอะแยะเลย
ถามอาทิตย์หน่อยอาทิตย์
นี่ครับ เสียมิมก็จะซื้อ
อาทิตย์
อะไรนี่แหละ อันนี้ยามครับ
ครับยาม
ยามครับยาม ครับ ดูไปเลย ดูเครื่องเลยครับ เราก็เจอยามด้วย
รปภ
เอารปภนี่นะ อันนี้แซมวิ่งครับ ช่างเก่งจะเป็น เจ้าถิ่นหรือว่า เป็นคนแถวๆนี้เลยโอ้นี่ได้ร้าน นี่เอ้าขึ้นไปทำไม นี่ครับร้านข้าวเราแวะกินข้าวกัน
นี่อะไร
อันนี้ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าแล้วครับ
เรื่อง นั่ง นั่งขึ้นมา
เอาน้ำมาน้ำมา
น้ำอยู่ข้างบนนู่นเดี๋ยวก็ตักมาให้ เยอะมีนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยไม่เอาไม่เอา
เบียร์ยังไม่โอ้ยหมดเลย
เก่งเอาไหมล่ะ ฮะ
อยู่ในตู้อ่ะ
เก่งเอาไหมล่ะ ผลเลย
หลังจากเรากินข้าวเสร็จเรามาดูต่อ
มันจะมีผลได้ไหมเวลาเราถอดเนี่ย
ไหน อันนี้เครื่อง
มันต้องมี
ที่เราซื้อไปอ่ะสายพานจะมีอันเดียวเนาะ
มาร์กอะไรวะ
อันนี้สองอัน
เฮ้ยถอดแล้วดิ
ไหน รอยถอดบ่
ล้มหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
ตายแล้ว
นี่มันต้องสีเขียวถูกโฉลกว่าน่าจะถอดตัวนี้ออกด้วยนี่ นี่เอาน็อต เนี่ยเอาออกเลยเดี๋ยวไปชนกระจก
มันก็ชนเหมือนเดิม
ไหนไม่ชน
มันไม่ชนนะ
เออเอาตัวนี้ออกเนี่ยเอาออกทั้งชุดเลยเนี่ย คุณเจเบอร์อะไร
นู่นนู่นก็ต้องเอาออกด้วย
ไม่ใช่ยกท่อออกเลยเนี่ยแล้วก็ เนี่ยเอาตัวนี้ออก เพราะว่าวิ่งทางไกลครับ
โอ้
นี่
ลุง
ฮะ
ใช่เลยมันต้องเอาออกเพราะว่าตอนเราไปมันไม่มีไอ้นี่
เออนั่นแหละ เราถอดออกน็อตสี่ตัว
เอาเบอร์17
ครับสี่ตัว ไปจอดตรงช่างตรงไหนก็ได้ ถอดออก
เนี่ยถ้าเราดึงอันนี้ไว้ได้อะมันไม่ไปหรอก
ไหน
โอ้หลวมหย่อนแท้เนี่ย
เนี่ยมันจะ ไหลมาปืดอันนี้ไม่อยู่ได้เนี่ย
ไม่ไหลแล้ว
นี่ตัวนี้มันดึงไว้อยู่
ไม่ไหลเรามันจิกพื้น
ฮะ
มันจิกพื้น
จิกพื้น
ใช่
แล้วนี่ดึงด้วยนี่ เก่ง
นะ
มันนี่ดึงไว้ด้วย
สรุปแล้วไม่ต้องถอดใช่ไหม
อีกอยู่แต่เนี่ยมันจะไหลนี่ไป ยากมันไม่ถอดไม่ยาก นี่มันทากาว นี่มันทาปลาเค็มเลยนะ
อืม
อันนี้ยังไม่ผุนะ
เนื้อมันไม่อยู่
ไม่
มันไม่ใช่ของมัน
ไฟก็เปลี่ยนกรอง
ใช่ไหม
โซล่ากรองน้ำมันเครื่อง ถ่ายน้ำมันเครื่องออก
โยนยัง
แล้วก็ ซื้อหม้อน้ำมาใส่ใหม่
ไหนไอ้คอมแอร์มันตรงไหนรูไหน
นี่ถอดนี่ออกเนี่ยถอดนี่ออกเลยเนี่ย เราใช้คอมอันนั้นเนี่ย
ตรงนี้ใช่ไหม
นี่สองตัวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไม่ดู
โอ้นี่เนี่ยตัวนี้ฮะ
นั่นแหละนั่นแหละ
มันเหมือนไหมรูในข้างในอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
อันนี้
ข้างใน
ใช่แต่มันใช้คอมแอร์ใช้สายพานนี่
อ๋อ เราพ่วงโยงกันหมดเลยเหรอทั้งคอมแอร์ทั้งไดชาร์จ
ก็
ไม่
ไม่คอมเอมันอยู่ตรงนี้อันเดียว
ล็อกนี้
อยู่ตรงไหนคอมแอร์ไม่
ลงล่างลงนี้
เนี่ยร่องนี้ร่องนี้
ตัวคอมแอร์มันอยู่ตรงไหน
นี่
มันอยู่ตรงนี้
ครับ
อ๋อแล้วก็มาโยงมานี่
นั่นแหละ
แบบดึงเอาเลยเหรอ
นั่นร่องสอง
อ๋อตรงนี้
นั่นแหละ ไม่ตัวนี้ใช้สายพานเดียวต้องใช้ไดชาร์จ
หาล็อกมีน็อตนี่หน้ามันมีตัว สองตัว
สายพานยังใหม่ๆอยู่ด้วยนี่
เนี่ยมันจะมีน็อตเนี่ยหนึ่งตัวสองตัว
แต่นี่มันคิ้วเลยมันเกล็ดผมว่ามันเกล็ดอะไรลูกสูบมัน
ก็นั่นแหละมันฟุ้ง
เป็นเกล็ดลูกสูบหรือเปล่า
ใช่
ใช่ใช่ไหม
มันฟุ้งมาจากในนี้
ไหน
เนี่ยมันฟุ้งมาจากไอ้ช้าเนี่ยระยิบระยับเลย
ผมว่า
ฟุ้งเป็นกากเพชรเต็มเลย
ลูกสูบ ลูกสูบมันเสร็จสีหรือเปล่า
เดี๋ยว
โทษครับ
ถือว่าโอเคอยู่
ไปแล้ว ติดข้าง
อันนี้ก็เปลี่ยนไฟวินใหม่เอาไฟวินเก่าใส่ ท่อเราก็ได้ฟรีมาเลย
ได้ฟรีจะนับ170,000
170,000 <laughs> อันนี้เครื่องนี้170,000นะ โอ้ดูเขาผูกไว้
อู้หอยพัด200แล้วนี่
ไม่ต้องถอนแล้วเฮ้ยปล่อยห้อยไว้งั้น มันจะลอยไปไหนอ่ะ
ไม่ใบพัดเนี่ยใบพัด200แล้วนี่
ใช่
เอาไปขายต่อ
อืม
ไป เนี่ย ออกเดินทางเลย สำหรับคลิปนี้เราก็ได้เครื่องใหม่แล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ